โอเค ผม น่าจะอัดแล้วละมั้งนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วิดีโอ First of Descendant นะฮะ The First of Descendant นะครับ เอาจริงๆแล้วนี่เป็นวิดีโอที่ผมพยายามอัดวิดีโอที่ 2 นะครับ วิดีโอแรกเนี่ย เกมมัน crash แล้วมันก็หายไปเลย หายไปจากเครื่องผมเลยนะครับ ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า what the fuck นะครับ <laughs> ก็ นะ เอาเป็นว่ามันหายไปแล้วแล้วก็หายไปแล้วแล้วแหละ ก็ณตอนนี้เราเล่นกันอยู่บน น่าจะเป็นแค่ Full HD นะครับ แล้วก็ 60 fps นะฮะ
Do you have a question?
เกม มัน ล็อกอยู่ที่เท่านี้เท่านั้นนะครับ
I've heard about you from the commander.
ตอนแรกผมก็คิดว่าเราอัดกัน
He says I've
ระดับ 4K แหละ แต่ว่ากลายเป็นว่าเป็นแค่ Full HD นะ ซึ่ง well fuck it นะฮะ
The Vulgus knows something's up and will come swarming soon.
ผมค่อนข้างจะ คอมเมนต์อะไร
You need to regain control of the mansion for the safety of the outpost.
ไปหลายต่อหลาย อย่างแล้วนะครับ ในส่วนของ เนื้อเรื่องในส่วนของ gameplay ในระดับหนึ่งนะ ช่วง ต้นเกมในตอนแรกแต่ว่า ก็หายไปแล้วนะ ทำอะไรไม่ได้ <laughs> ก็ หลักๆแล้วเท่าที่ผมคิดดูก็คือตอนนี้เนี่ย มันเหมือนมันช่วง
The recent fierce battle with the Vulgus is still fresh in my memory.
เลยจุด tutorial ไปแล้วนะ ครับ แล้วก็ ยังไงดีอ่ะมันกลายเป็น Open World ที่เรารับ mission แล้วก็ เล่นภายใน session ที่จริงๆแล้วมันน่าจะเซตได้นะครับว่า เราต้องการจะเล่นแบบ multiplayer ตี้หนึ่งเล่นกี่คนอะไรอย่างนี้ หรือว่า ถ้าเกิดเราไม่มีปาร์ตี้มันก็จะกลายเป็น
It makes complete sense why HQ needed you.
session เล่นคนเดียวภายในโลกกว้างๆเพียงคนเดียวอะไรอย่างนี้นะฮะ
We can't face the Vulgus without capable descendants like you.
ก็คือหลักๆ so far so good นะครับ ตั้งแต่ผมลองเล่นมาจริงๆแล้ว น่าจะเล่นมา ก่อนหน้านี้ในช่วงของ ช่วง intro ของเกมเนี่ย ประมาณ ชั่วโมงได้นะครับ ก็ ค่อนข้างจะโอเคค่อนข้างจะสนุกกับเกมนะครับ นี่มันเป็นสิ่งที่เดี๋ยวผมจะต้องไป หาทางแก้นะครับ ในเรื่องของการอัดวิดีโอของ แม่ง crash แล้วแม่งหายไปเลย sad มาก อยากลอง shotgun นะ bro กระสุนโดนลำตัวมันแล้วนะ แต่มันเพิ่งตาย
You can calm down.
จริง
Taking care of all of them.
<laughs> มี feel รู้สึกเหมือนก็
Thank you.
ยิงแบบโดนตัวมันไปแล้วนะ แต่ว่า มันเพิ่งจะตาย มันเพิ่งจะโดน damage อะไรพวกนี้ กินปืนด้วยจัดไป <laughs> นี่สินะ จุดที่ Micro Transaction มันจะเข้ามานะครับ เพราะเท่าที่ผมเข้าใจตอนนี้คือเกมมันเป็น Free to Play เกมนะ ก็คือ เล่นกันฟรี แต่ว่ามีระบบของ Micro Transaction เข้ามานะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเข้ามาในรูปแบบไหนนะ รูปแบบของ Loot Box รูปแบบของ Cosmetic หรือว่ารูปแบบอะไรอื่นๆก็ว่าไปนะ
Wanna feel a chill?
ตอนนี้ก็สำรวจเกมไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะ ผมเองค่อนข้างจะ enjoy กับอะไรที่เกมมันให้มานะตอนนี้นะ ผมอยากดูเหมือนกันว่ามันปรับ มันควรจะมีสมัยที่มันดิ ก็พูดถึงแล้วเดี๋ยวนี้มันก็มีเกมที่เป็นพวก free to play กำลังทยอยเข้ามายังคอนโซลเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะแบบที่เป็น free to play แล้วก็ lifetime support lifetime update อะไรพวกนี้นะแบบควรจะกดง่ายๆอย่างการไม่เป็นประจำวันด้วย ก็เป็นเกม free to play ดีนะฮะ จริงนะผมควรจะมีมันปรับ UI ได้ด้วยเหรอ โอ้เจ๋งว่ะ Grappling Hook โอ้มี skin Grappling Hook ด้วย จัดไปครับ <laughs> ปอนอ๋อ ต้น skin ปรับหน้าตายังไงอ่ะ เฮ้ย บอกหน่อยสิ <laughs> โอ้ผมเห็นตัวละครที่อยู่ในห้องฮับแล้วแบบรู้สึกว่าหลายๆคนก็หน้าตาไม่เหมือนกับที่ผมเป็นอยู่นะตอนนี้เลยนะ Ultimate Effect
This operation. Commencing. Turret.
ก็น่าจะเป็นจุด ที่ Microtransaction เข้ามาแหละ
Are you?
Do as I say,
ง อ
if you want to live.
Oh, my beloved daughter, Daya. Hold on a little longer. Your mom will save you no matter what.
แม่เหรอ อือหือ
The Vulgus can't see me.
เคร้านค้าอยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวก่อน
Why? Because I exist in their blind spot.
ร้านค้าอยู่ไหนวะเนี่ย ถึงว่าขายของโหดเหลือเกินนะ hard sell เหลือเกิน อ่ะเอาเป็นว่ายังหาจุด customize ตัวเองไม่ได้นะแต่ช่างเถอะนะครับ
We need to secure a route to advance to the large building on the hill.
กำลังนึกอยู่ว่าผมพูดอะไร
Watch out for enemy ambushes from other buildings and alleyways.
ไปในวิดีโอตอนแรกบ้างนะ โอ้นี่มันเป็น burst นี่หว่า
I'm loading it.
ก็ผมเพิ่งจะมารู้นะครับว่าตัวเกมมันมี
Loading.
น่าจะเป็น Open Beta แล้วแหละสุดสัปดาห์นี้นะครับวันที่ 9 20 21 อะไรอย่างเงี้ย ไม่ดิ
You have
วันนี้วันที่เท่าไหร่วะ
extraordinary potential.
นั่นแหละผม รู้สึกว่ามันจะหมดวันจันทร์ 25
You must have been the descendant the ancestors dreamed of when they stared into the future.
PT time เลยสักอย่างเนี่ยนะครับก็ เอาเป็นว่าวันนี้วันสุดท้ายแล้วสำหรับผมนะที่จะได้มาลองเล่นซึ่งผมไม่ได้ซีอะไรมากหรอกว่าจะได้ลองเล่นนานแค่ไหนหรือว่าไปได้ไกลแค่ไหนนะครับ หลักๆก็คืออยากรู้ว่าเกมมันเป็นแนวไหนทำอะไรยังไงบ้างแค่นั้นเองนะซึ่ง so far so good นะครับก็รู้สึกว่าแบบ โอเค Grapple ที่ตัวมันได้เลย โอ้ย shit holy shit Change everything ไม่ได้เล่นเกม
It's completely understandable
third person นานนะครับตอนนี้ผมค่อนข้างจะ
that humanity flocked to Albion.
หวังพึ่งกับ สิ่งที่เรียก ว่า aim assist อย่างแรง
I mean, beings with unknown weapons from another dimension had appeared out of nowhere. It's unfortunate that the Magisters have manipulated Arche. But it has led me to you. I think many things will change in the near future.
รีสักแป๊บหนึ่งนะฮะ เพื่อจะไม่ให้รู้สึกว่าตัวเองยิงว่าวบ่อยและอายนะ
The shooting has stopped, I see. Nicely done.
ว่าผมต้องทำ อีก
I know this is side work,
2 เสาป่ะ
but the alert system near the Allied power facility has been activated. You'll need to go there and see what's happened.
ไม่ทันสังเกตด้วยซ้ำนะว่าเลือดผมลดเยอะ ตายกันแทบแย่แล้วโอ้ มาจ้ะ
The Vulgus troops have infiltrated the facility.
โอเคผมไม่ต้อง interact นะ
We need to stop them.
<laughs> มาถึงมันก็นับ2 นาทีให้เลย ไปลอง snipe หน่อยโอ้ เจ็ดมาจากไหนเนี่ย ป้า snipe snipe แม่งเบากว่าเซา what the fuck จริง แม่งเบากว่าเซา ได้เลย แม่งแรงว่ะ นี่แม่ง มี delay เนี่ยแปลกๆนะ มันอยู่ตรงไหนกันเนี่ย แล้วทุกคนไม่สนใจผมเลยทุกคน เข้ามาเพื่อจะยิงไอ้นี่อย่างเดียวเลย
We must find and eliminate the Vulgus leading the assault. Once they lose their captain, they should retreat.
จริงนะผมมีความรู้สึกว่ามันมี aim assist เล็กๆน้อยๆอยู่แหละแต่ว่า ต้องการมากกว่านี้ จริงอันเนี้ย burst แม่งดีมากเลย
I'll go and report the surveillance breach, even though I'll probably get reprimanded again. Still, I'm relieved. Thank you.
Check sub quest Chain Bunny Enchant Cell Bunny Stabilizer กับ Spiral Crystal มีแต่คำอะไรก็ไม่รู้ที่กู <laughs> ไม่เข้าใจสักอย่าง The fuck ไปตรงไหนต่อวะตรงนี้ อ้าว ได้ดั่งใจมากบางทีก็ไม่ อาจจะติด ความ Pathfinder ด้วยเหรอมั้ง
You've already completed all operations at the destruction. That's great.
ทำไมกูใช้สไนได้เดี๋ยว Aim Assist แม่งก็ไม่ยอมให้ผม เป้าเลยเมื่อกี้นี้ Interact โอเค interact C X โอเค ทุกอย่าง X หมดเลย จัดไป
Follow me, and I'll explain the next operation. According to our intel, there is confidential data to be found near the destroyed theater. But in order to get there,
Fall damage นะแต่ว่า
we have to defeat the Vulgus. It looks like this will be the pattern from now on.
ไกล ก็อาจจะ มีเดนิด นึง
Defeat the Vulgus in one zone, move on to the next zone, and do the same. We need you to clear the Vulgus from all operation zones so we can do our jobs. Good luck out there.
พอติดดีเลยอยู่
I'm loading.
ก็ลูกหมดอีก
I'm loading.
แป๊บนึงนะ อ๋อเมื่อกี้มันไอซ์วอล์กนี่หว่าโอเค ว่าแหลกใช่ไหมเนี่ยแหลกแหลกแหลก
I'm loading.
And the burst สนุกอะ เฮียลูกหมดอีก sniper rifle ที่ยิงรัวมากเลย
Watch carefully.
โอ้ยลูกหมดอีกแล้ว ตองให้หน่อยไม่มี เต็มกี่นัดกันแน่วะ ก็ดูโล่งๆไงไม่รู้นะผมมีความรู้สึก ว่า
You need to complete all operations in the destroyed theater.
กลับมาที่เดิมว่ะ Reach 50% progress of the fallen
The Vulgus have set up generators in the middle of the road. We can provide additional firepower support, but they still need to be destroyed.
ก็จะเป็นเขาเรียกว่าไงเป็น
Of course, the
Open World ก็ตามนะแต่ว่ามันก็คือเป็นแมป ย่อยๆแมปหนึ่งที่เรา
We can use the enemy's bombs against them.
ก็เดินไปทั่วนะครับแล้วก็ทำภารกิจอะไรก็ว่านไปนะมันไม่เชิงแบบเดียวกับ Destiny สักเท่าไหร่แต่ว่า ก็โอเคอยู่ And this sniper rifle is ตรง มันกระโดดได้ด้วยเหรอ เหี้ยถามจริง ตอนไหนแม่งกระจอกมาก ถังพวกนี้แม่งแรงเกิน ต่อย แล้วกูต่อยไป เงามาก X to pick up เลยเหรอ วางมันกับพื้นไปแล้วสินะเมื่อกี้
Two generators remaining now. Finding the enemy's bombs is crucial.
ทำไม มึงบางทีก็ aim assist สักแข็งเลยอีอย่างนี้นี่มึงไม่แทบไม่ขยับไปให้กูเลย
I'm loading. Loading.
แป๊บ <laughs> ไปเข้าที่พุง ว่าเล่นด้วยกันหลายๆคนน่าจะสนุกนะเอาจริงๆมารู้แล้วก็เห็นมาจากเพื่อนผมนี่แหละครับที่ว่าเขาเล่นอยู่แล้วก็แบบ
This is the last generator. I'm sure the Vulgus would have never imagined we'd use their weapons against them.
ต้องมี โค้ด beta หรือ เปล่านะ แต่ก็ไม่ใช่นะ เกมมันไป ตรง Open Beta นะน่าจะเป็นทุกคนสามารถเข้าเล่นได้ รู้ PC แบบเดียว PlayStation หรือเปล่าน่าจะใช่แหละเพราะว่าผมกดไปที่ลิงก์ก็ มันก็เขียนเหมือนกันนะไม่ได้มีเขียนแบบ เล่นตรงไหนอะไรยังไงแต่ว่า เท่าที่รู้ก็คือเกมเป็น multi-platform cross-platform อยู่แล้วนะเพราะงั้น ว่าทุกคนไม่ว่าจะอยู่ที่เครื่องไหนก็น่าจะเล่นด้วยกันได้ อ้าว เกิดอะไรขึ้นพวกมึงถึกขึ้นหรือลูกซองกูเบาลง ตายฮะ ตายด้วย เห็นมีเป็นรูปปืนบ้างอะไรบ้างนะครับแต่ว่า มันคืออะไร บางอันก็เขียนว่า mana นะครับ mana ในที่นี้น่าจะเป็นเรื่องของ ที่ด้านล่างของ skill อีกทีนะเพราะ skill รู้สึกว่ามันจะ fix กับเวลาอยู่แล้วนะ เพราะงั้น เกี่ยวว่าเราจะใช้ skill เลยทำ objective เสร็จแล้วไอ้พวกนี้มัน ระเหิด เดี๋ยวมันมีไฟล์โอ้เฮ้ย
Enemy reinforcements.
สวัสดี
There's a powerful unit among them.
เพื่อนคนอื่นมาจอยกับผมได้ด้วยเหรอ
We need to deal with that first.
เออ มาจากไหนวะ แล้วก็เขียนว่าเล่นอยู่บน PC ด้วยนะ โอ้ boy he's a big boy จ้ากินจ้า เย็นไปเย็นวิ่ง อ่ะวิ่งรอบให้เลยอ่ะ วี
Nice. No firepower support, and you're still able to take care of them. Great job.
เป็นหุ่นยนต์แต่มึงก็ตามความเร็วนี้ไม่ทันหรอก ลาเลย alright ไหนดูดิปืนได้ปืนอะไรมาใหม่ปะแต่โอ้ my god แล้วพอมึงให้มาก็ให้มาเต็มไปหมดเลยเนี่ย What the fuck submachine gun นะไม่เลว ใหม่ที่มันแรงขึ้นแหละ แต่ว่า360โอ้นี่ แรงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆสินะ ใช่ มีช็อตการใหม่ที่แรงกว่าเดิมด้วยโอ้โห นี่คือ นี่ เก่าไปใหม่มาแบบค่อนข้างเร็วด้วยนะฮะ ก็เจ๋ง ขาดของอยู่อีกเพียบเลย ผมอยากเปลี่ยนรูปลักษณ์ตัวละครจังแหละ แต่ผมไม่รู้ว่าทำยังไงนะ ว่าเราจะละไว้ในฐานที่เข้าใจแล้วกัน โอเค ผมว่าผม จบวิดีโอลงแต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับ เอาหลักๆ มันประมาณนี้นั่นแหละนะครับ เกมมันเป็น third person shooting แบบ semi open world นะครับ ก็คือเวลาที่คุณรับภารกิจเนี่ย คุณก็จะไปยัง map ต่างๆ ไปยังเขตต่างๆ นะครับ แล้วก็ ทำภารกิจที่มันอยู่ใน map อะไรพวกนี้เนี่ยแหละ แล้วก็อาจจะวนเวียนไปอะไรก็ว่านไปนะครับ แล้วก็ล็อบบี้เนี่ยก็อย่างที่เห็นว่าน่าจะเป็น Public แหละ แล้วก็คือมีคน ได้เล่นกับเพื่อนได้มากสุดน่าจะประมาณ 4 คนนะครับแล้วจะคล้ายๆกันกับ Destiny ไหมผมก็คิดว่า feel เดียวกันนะครับ ตอนนี้อารมณ์เดียวกันเลย อารมณ์ ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะผมว่าก็รู้สึกว่าสนุกดี มันไม่ได้มี feel ของความ knock off อะไรแต่อย่างใดนะ แล้วก็เป็นเกม free to play เพราะงั้นเดี๋ยว Micro Transaction มันก็น่าจะเข้ามาในส่วนใดส่วนหนึ่ง บิตนะฮะ แต่เท่าที่ผมดูแล้วตอนนี้น่าจะเข้ามาในทุกรูปแบบเลยก็คือมาทั้งในแบบของ cosmetic มาทั้งในแบบของอาวุธด้วยเหมือนกันนะ เพราะผมคิดว่ามันน่าจะมีแหละอาวุธที่มันแบบน่าจะ OP กว่าที่มัน drop จากใน in game content อะไรพวกนี้นะ มันน่าจะต้องมีอะไรที่มันพิเศษกว่านั้นแน่นอนนะฮะ ก็เหมือน Destiny อีกนั่นแหละนะฮะ แม่งจะต้อง grind จะต้องเล่นเยอะๆ จะต้องหาเยอะๆนะครับ ให้เวลาเกมแล้วก็เปย์เกมด้วยนะครับ สนับสนุนเกมในทางใดทางหนึ่ง แต่ตอนนี้เนี่ยผมยังหาไม่เจอนะครับว่ามัน shop มันอยู่ตรงไหน แล้ว ก็
Wanna feel a chill?
มันมีให้เลือกซื้ออะไรยังไงนะ แต่ก็เนี่ยครับ อย่างที่เห็นว่ามันก็จะมีเรื่องของ microtransaction transaction เข้ามา
Do as I say.
ให้เรา enjoy กับเกมที่มันฟรีอยู่แล้วมากไปกว่านี้นั่นแหละ ก็เอาว่ายังไงวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมนะครับผมแล้วเดี๋ยวยังไงเราเจอกันในวิดีโอถัดไปนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ